กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยบัตรกดเงินสดยูเมพลัส ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตราแม่พลอย ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส เช่นไร ครีมอาบน้ำตาบูซิลกี้ Smooth and Moisturizing
มารู้ผลกันเลยนะครับ
ครับ
และคะแนนของน้องอาล่าจากจังหวัดเชียงราย คือ
เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บวกเข้าไปอีก สิบห้า เป็น เก้าร้อยแปดสิบแปด คะแนนของน้องนิวจากราชบุรี คือ ต้องการ เก้าร้อยแปดสิบแปด A A บวกครับ เต็ม หนึ่งพัน และคะแนนที่ออกมาครับ เก้าร้อย เก้าร้อย เจ็ดสิบห้า ครับ ไม่ถึงครับ
เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ จังหวัดที่มีโอกาสเข้าไปลุ้นหนึ่งล้านบาทจาก เอ เอส ซี จี Advance ครับเป็นจังหวัดต่อไปคือจังหวัดเชียงราย อังคารหน้านะครับจังหวัดอ่างทองพบกับระยอง
ติดตามชมได้ในกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าอ่างทองปะทะระยอง
เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำมีป้ายปักไว้ต้องรู้หน้าบ้านแม้นใครเดินผ่านเชิญอ่านกันได้ไม่ห่วง
สมกับเป็นมวยคู่เอกเป็นของดีของทั้งสองจังหวัด
สองจังหวัด
ตอนที่หนูร้องคำว่าช้ำนี่โอ้โหพี่นี่เจ๊กอักมาก
ดังภาษาจีนที่ว่า
หลังละครจบ
ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่งนะคะแล้วก็กองเชียร์ทุกท่านด้วยนะคะถ้าท่านใดว่างๆก็แวะไปเที่ยวจังหวัดราชบุรีของเราได้นะคะ
ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้เราด้วยนะครับทีมจังหวัดเชียงรายครับวันนี้จะไปคว้าเงินล้านให้ได้ครับ